สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับ จะเอาไอตัว รูปไม่หล่อแต่พ่อรวยคือข้างในมันสวยนะครับผมเอามาลองว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำไปก็คือไปแงะมันออกมาดูว่า ไส้ในมันยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่า รูปไม่หล่อนะครับ แต่พ่อรวยข้างในสวยใช้ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็จะมาดูว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เอากันแบบ ลองใช้แบบโหลดโหดๆดูว่า ของที่มันขุดมาจากใต้ดิน <laughs> ขุดมาจากกรุไหนก็ไม่รู้ครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเปิดเครื่องดูก่อนเลยครับผม บอกแล้วถึงพี่รูปไม่หล่อแต่พี่ก็มีหัวใจนะจ๊ะมาดูรูปหล่อบอกข้างนอกอะ <laughs> เคลอะมาเลย ไม่รู้ว่าเด็กที่ไหนเอาเมจิกไปเขียนไว้นะครับผม เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับ พร้อมหรือยัง พร้อมจะวิ่งหนีกันหรือยัง <laughs> นี่อย่าดูแต่ภายนอก ป้าบก็ให้ นั่น เสียงดัง เฮ้ยพัดลมทำงานนะครับผม เฮ้ยแสดงว่าใช้ได้นะเนี่ย เรียกละ มาสิ มาสิ มาสิว่ะ <laughs> อันนี้เราทดลองกับแบต141 แอมป์นะครับ 24 โวลต์ รุ่น 811 ยี่ห้อ CATL นะครับผม <laughs> โอเค มาดูที่หน้าจอนะครับผม อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหน้าจอเป็นยังไงนะครับ หน้าจอบอกว่า ขอนอนก่อนได้ไหมไม่ตื่นหรอก คือไม่มีตัวเลขไม่มีอะไรเลย แต่เพียงที่บอกว่ามันติดแล้วก็มันใช้งานได้นะครับผม แกบอกว่าใช้งานได้นี่ก็บุญโขแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวลองกันนะ ผมจะลองแบบโหดๆ600 วัตต์ เอาไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวเป่าลมผมน่ะ เจ้าเดิมเลย 600 วัตต์นะครับผม ดูตรงนี้นะ 600 วัตต์ ลอง test ดูก่อนเลย ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์แปลงไฟอย่างเดียวนะครับ แปลงไฟหมายถึงว่าแปลงไฟจากแบตให้เป็น 220 โวลต์ เอาไปใช้กับไฟบ้านทำแบบชุดนอนนงนอนนานะครับ นอนหนี นอนแอบเมียไปนอนที่นาอะไรไม่มีไฟฟ้านะครับผม แต่ว่าไปนอนแอบก็ต้องแอบดีๆนะครับเดี๋ยวเมียตามเจอนะ เดี๋ยวหัวแตก เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะ ลุ้นไปด้วยกัน อุ้ย แทงไม่เข้า น่าจะซิงอยู่อะผมว่า <laughs> เดี๋ยว จับก็หวาดเสียวนั่นเนี่ย จะไหวไหมเนาะ เปิดติดด้วยนะครับ แสดงว่าน่าจะใช้ได้ จะลองแล้วนะครับ เอ๊ะ เสียงอะไรดังติดๆ แบตเหรอ เฮ้ยใช้ได้นะผมว่า นะ600 วัตต์ แจ๋วแจ๋ว จะบอกว่าแบตมันมีอยู่แค่25ไงเวลามันกระชากมันก็มีเสียงร้องว่า เฮ้ยพลังงานฉันจะหมดแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับผมใช้ได้นะครับ อีกทีไหม เอาหน้ามาใกล้ๆ <laughs> อีกทีนะครับ กระดาษปลิว โอ้กระดาษปลิวกระดาษปลิวไม่ต้องตกใจนะฮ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 ะ โอ้ยสบายนะครับผม จะรอดวันนี้ไหมไอ้รอดนี่หมายถึงว่ามันจะอยู่กับผมไหมเพราะว่ามีคนถามเข้ามาแล้วว่าปล่อยไหมครับจะเอาไปทำชุดหนีเมีย <laughs> ตัวนี้บอกเลยว่าเอาจริงๆนะ ปั๊มน้ำอัตโนมัติได้ ทีวีได้ตู้เย็นได้ พัดลมได้หุงข้าวได้ ซักผ้าได้ ยกเว้นไม่ได้ล้างจาน อย่างอื่นได้หมด โอ้แสดงว่าใช้ได้นะครับผม เห็นว่ามันไม่สวยนะ ข้างหน้าไม่สวยแต่ข้างในนี่เฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับผม ของแท้แน่นอนดูก่อนนะว่าความอึดทนของเขาดีแค่ไหนให้ตรงไหนลอกยังไงยี่ห้อก็ยังอยู่นะครับ Apple Green นะครับผมดูว่าทน ถึกแค่ไหนนะครับผม ยี่ห้อบอกเลย Apple Green เนี่ยหายห่วงนี่ผมไม่ได้จ้างเขาเขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณานะแต่ว่าผมชอบ ยี่ห้อ Apple Green เพราะว่าของเขาอึดทนขนาดดูนะสภาพมาแบบแย่มากแต่ข้างในนี่ใหม่ซิงๆเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวอีกทีนึงนั้นเดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะไปละผมจะไปซื้อไอติมละคอแห้ง <laughs> เอานะ ผ่านนะครับผม ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า จะรอดถึงพรุ่งนี้ไหมเพราะว่ามีคนถามละ เพราะว่าราคาที่ได้มาก็แค่ 2,000 กว่าบาท ถูกๆนะครับ 2,000 กว่าบาท อ่ะวันนี้ก็ไปก่อนนะครับยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ